ค่ะจากคลิปก่อนหน้านี้นะใครยังจำไม่ได้ว่างานหลักทั้งสามด้านนะคะที่สำคัญต่อการนำหลักสูตรไปใช้อ่ะก็คือหนึ่งบริหารสองสอนสามสนับสนุน หนึ่งบริหาร สอง สอน สามสนับสนุน นะคะ เนี่ยคืองานสาม ด้านนะคะที่จำเป็นต่อการนำหลักสูตรไปใช้นะคะดังนั้นเรามาดูกันต่อว่า สามด้านนั้นน่ะมันจะเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะเวลาเราจะทำอะไรก็ตาม นะคะเราควรวางแผนก่อน นะคะการวางแผนเป็นการจัดเตรียมความพร้อมก่อน นะคะบางทีเราพอเราไม่มีแผนเนี้ยเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราก็เกิดความตระหนกตกใจนะคะ พอมีแผนต้องสร้างความเข้าใจให้ตรงกันทั้งสถานศึกษาด้วย นะคะคนนั้นมีแผนคนนี้มีแผนแผนควรเป็นแผนเดียวกันและทุกคนจะต้องเข้าใจตรงกัน วางเป้าหมายตรงกันถ้าเกิด ไม่เข้าใจตรงกันเนี่ย ความวุ่นวายนะจะบังเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็ มีส่วนช่วยในการวางแผน เมื่อแผนเสร็จเราต้องทำตามแผนนั้นแม้เราจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ขั้นแรกเนาะตอนที่เขาคุยกันเรื่องวางแผนเราต้องเสนอความคิดเห็น เพื่อปรับแผนให้มันได้ดีมากที่สุด เมื่อแผนออกมาแล้วนะคะไม่ว่าเป็นรูปแบบไหนนะคะเราก็ต้องควรตามแผนที่วางไว้ ยกเว้นว่าแผนนั้นมันยังไม่ครอบคลุมนะคะเราก็ต้องเลือกที่จะไปคุยกับผู้บริหารในจุดนั้นๆเพื่อให้เกิดสิ่งที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแต่บางคนน่ะตอนถามอ่ะก็ไม่ตอบ อย่างถามว่ามีปัญหาอะไรไหมเนื้อหามีอะไรไหมไม่พูดนะคะพอลับหลังนี่พูดยาวไปหมด นะคะอย่างเงี้ยไม่บังเกิดข้อดีนะคะวางแผนเนาะก็ต้องชัดเจนถามเลยว่าเอ๊ะตรงจุดเนี้ยใครดูแล คนเท่าไหร่ตรงนี้มันเยอะไปไหมหรือว่ายังไงนะคะมีปัญหาต้องไปถามใคร นะคะวางแผนให้ชัดเจนเลยนะคะ ทรัพยากรเบิกที่ไหนนะคะการเบิกเบิกได้กี่ครั้งนะคะถามมาให้ครบถ้วนนะคะ ให้ดีๆเลยเนาะมีคู่มือให้มันพร้อมใช้งานด้วยแล้วก็เตรียมทุกอย่างไว้ นะคะ ต่อมา ด้านกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมนอกหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาบุคลากรพัฒนาบุคลิกภาพลูกเสือเนตรนารีเนาะ หรือกิจกรรมต่างๆที่ต้องทำในแต่ละชั้นปีอะค่ะ วิลืมปีนี้ลืมจัดหน้าลูกเสือเข้าค่ายลูกเสือ ฝนตกน้ำท่วมก็ยังจะจัดนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะหรือว่ามันเกิดเหตุอย่างเงี้ยอาจจะจัดรูปแบบไหนดีนะคะถ้าไม่จัด ไม่ผ่านเนาะ นักเรียนจะไม่ผ่านเกณฑ์นะคะยกเว้นว่าเราทำเรื่องขอก่อนว่าเดี๋ยวขอย้ายเป็นปีหน้าแทนเนื่องจากสถานการณ์โควิดไม่สามารถรวมตัวกันได้นะคะเราก็ต้องดูแผนของ ของที่กระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะแผนเลยต้องเป็นหนึ่งปี ครูเขาจะได้รู้ว่าอ๋อช่วงนี้สินะจะได้ไปจองค่ายทำนู่นทำนี่เรื่องเตรียมเรื่องของการเงินทำประกันให้นักเรียน เนาะ ส่วนใหญ่จะมีเป็นปฏิทินค่ะแต่เราไม่ค่อยเข้าไปดู อ้าว ดูได้แล้วเนาะ แสดงว่าไม่ดูเป็นความผิดเราทั้งหมดไหมนะคะถ้าเขามีประชาสัมพันธ์แล้วเรายังไม่รู้อาจารย์รู้สึกว่าเออเราก็ผิดนิดๆนะ นะคะ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นเรื่องของการบริการนักเรียนนะคะอาคารสถานที่ห้องอาหารเนาะของพวกนี้เราต้องวางแผนนะคะให้ดีแล้วก็ ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อผู้เกี่ยวข้องนะคะถ้ามันต้องมีผลกระทบอาจารย์ก็อยากให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะคะก็จะดีมากๆดังนั้นการประชาสัมพันธ์นะคะก็ให้ทราบเป็นระยะระยะว่าให้มาดูที่ช่องไลน์นี้นะจะมีข่าวประชาสัมพันธ์แล้วเราก็ส่งไป นะคะให้เขารู้ด้วยว่ามีไลน์ การเตรียมการนะคะจัดระบบวางระเบียบบุคลากรงบประมาณนะคะ มีทำคำสั่งว่าใครมีสิ่งที่เกี่ยวต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างแจ้งให้เจ้าตัวเขารู้นะคะตอนจำเป็นครูเนาะเขาก็จะมีการเซ็นข้างใต้คำสั่งรับรองว่ารับรู้เรื่องคำสั่งนี้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่มาเซ็นเขาก็จะตามนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าอ่ะทุกคนรับรู้หมดแล้วนะคะ การดำเนินงานนะคะเรื่องของเวลาสำคัญเนอะอาจารย์ก็เลยพูดเรื่องของความตรงต่อเวลานะคะ ประกาศรับสมัครนักเรียนนะแล้วก็บอกว่าวันนี้โรงเรียนไม่พร้อมนะดูไม่ professional เลยนะคะดังนั้นเรื่องของเวลานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของการดำเนินการใช้หลักสูตรเนี้ยสั้นไปก็ไม่ดียาวไปเกินเวลาก็ไม่ดีเนาะต้องบริหารจัดการให้สอดคล้องนะคะ บทบาทของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตร เดาๆเดาๆนอกจากนักวิชาการน่าจะมีใครบ้าง เขาบอกมีหลายส่วน เอออ่ะลองจดไว้จดไว้ ดูซิว่าจะแม่นแค่ไหน ใครบ้างนะที่จะเกี่ยวข้องกับการนำหลักสูตรไปใช้ อ่ะลองจดดู อ่ะบางคนบอกไม่ยอมจดไปดูเฉลยแล้วค่ะอาจารย์นักวิชาการการศึกษานิเทศนะคะก็เป็นบุคคลนะคะที่อยู่ภายนอกนะคะโรงเรียนแต่บางครั้งอ่ะเราก็สามารถแต่งตั้ง คนที่มานิเทศเป็นนักวิชาการภายในโรงเรียนก็ได้นะคะ อันนี้มีสระแอเพิ่มนะ จะต้องช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่โรงเรียนนะคะ ช่วยพัฒนาครูให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรเพิ่มมากขึ้น นะคะเนี่ยเทศติดตามผลนะคะว่าได้ผลดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ บางที นักวิชาการหรือศึกษานิเทศเขาไปเจอโรงเรียนหนึ่งว่าดี เขาก็จะมาแนะนำ อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดีไปด้วยกันนะคะ สนับสนุนและส่งเสริมการใช้หลักสูตรนะคะ อ่า เมื่อกี้ใครเขียนนอกจากนักวิชาการนักศึกษานิเทศแล้วนะคะ ผู้บริหาร นะคะ ก็จะต้องคอยควบคุมดูแลเรื่องของการใช้หลักสูตรด้วยนะคะ ปกติเป็นครูประชุมครูทุกเดือนนะคะ ที่เราเคยได้เลิกเรียนเร็วอ่ะ อันนั้นแหละนะคะ ผู้บริหารก็ต้องมาส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้คุณครูอะค่ะช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองหรือนักเรียนนะคะ ให้รับทราบเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นผู้บริหารน่ะเขาจะจัดประชุมขึ้นมา อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งก่อนเปิดปีการศึกษา ให้ครูเขาเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็จะได้ ประชาสัมพันธ์ไปถึง ผู้ปกครองหรือนักเรียนได้นะคะ บริการเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนะคะ คุณครูคนไหนไม่รู้ว่าเอกสารหาได้จากไหน คู่มือมาหาได้จากไหนเนาะ ก็จะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ แล้วก็ วางไว้หลายๆจุดให้คุณครูสามารถนำไปใช้ได้ ส่วนใหญ่ก็จะให้ที่กลุ่มสาระ ให้ที่ช่วงชั้นนะคะ แล้วก็ห้องสมุดห้องวิชาการนะคะ โดยเฉพาะสมัยนี้เนาะ ก็จะเป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็ส่งไว้ใน ไลน์ หรืออะไรอย่างนี้ที่อีเมลนะคะ ที่โรงเรียนได้จัดทำไว้ให้ ติดอยู่แค่เราเนี่ยเปิดหรือเปล่านะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า เขาก็เลยให้เราเซ็นชื่อ นะคะ ว่ารับทราบ ในเอกสารหลายร้อยหน้า อาจารย์อยากให้ลองเปิดดูเนาะ ดูสารบัญก่อนก็ยังดีว่า เออ อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เออ ถ้าเราไม่รู้เราจะได้มาเปิดเล่มนี้ได้นะคะ เกี่ยวกับอาคารสถานที่นะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดใหญ่ ที่ห้องไม่พอสอน นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะที่เราจำเป็นจะต้องดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ต่อมานะคะ เพราะว่าสถานที่มันช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจารย์ก็ยอมรับว่าห้องปฏิบัติการบางทีก็คือไปนั่งเรียนเลคเชอร์ อาจารย์ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ นะคะ แต่รู้ว่าพอทำแลบอะก็ไม่เคยทันเหมือนกัน เหมือนระบบการวางแผนของนักเรียนอะยังไม่ค่อยดี ตอนตอนเป็นนักเรียนอะนะ ก็ทำไม่ทัน พอตอนเป็นครูก็รู้สึกว่านักเรียนนั่งเล่น แบบตอนที่เราแบบ บอกไว้เขาทำอะไร ตอนที่เราแบบเตรียมความพร้อมให้เขาอะเขาก็ไม่ค่อยเตรียมนะคะ อาจารย์ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเสียเวลานะคะ ต้องไปหาจุดให้ได้นะ อาจารย์เชื่อว่าพวกเราจะวางแผนได้ดีกว่าอาจารย์ นะคะ สนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์นะคะ เอกสารประกอบการสอนนะคะ เออเขาจะมาถามว่าหนังสือเล่มไหนที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้บ้างนะคะ นิเทศนะคะ ช่วยปรับปรุงการสอนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนเป็นครูเนาะ ต้องไปอบรมเพิ่มความรู้ทุก ภาคการเรียนรู้นะคะ ไปเรียนหัวข้อ ต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ มีมีใครตอบอันนี้บ้างไหม หัวหน้าหมวดนะเมื่อก่อนนี้เขาเรียกหมวดต่างๆ ตอนหลังๆเขาเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ก็เลยกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ หัวหน้ากลุ่มก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนะคะ เตรียมสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งข้อมูลแต่ละส่วนอ่ะก็คล้ายๆหน้าที่อะค่ะ จะคล้ายๆกันหมด ตัวเราตัวเราครูผู้สอนเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะนำหลักสูตรไปใช้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องของหลักสูตรทำความเข้าใจนะคะ ว่าเราต้องวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ แล้วก็จัดการเรียนรู้ให้ บรรลุตัวชี้วัดให้ได้นะคะ หน้าที่หลักเลยแหละ ต้องบรรลุตัวชี้วัดนะคะ อืม ให้มันสอดคล้องเนอะเนี่ยก็คือ หน้าที่ทั้งหมดของเรา ยินดีด้วยนะคะ <laughs> สิบสี่ ข้อ ชีวิตจริงเยอะกว่านี้ แต่มันผสมผสมกันลูก ก็คือจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอะ บุคคลอื่นมั่งนะคะ ก็คือบรรณารักษ์ นักเทคโนโลยี นักวัดและประเมินผลนะคะ บุคคลต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งในสถานศึกษา แล้วก็นอกสถานศึกษา ก็ต้องเข้าใจหลักสูตรนั้นๆนะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะ ก็จะเห็นว่าการนำหลักสูตรไปใช้อ่ะ ไม่ใช่เรื่องแค่คนคนเดียว แล้วก็ไม่ใช่คนคนเดียวที่จะทำได้สำเร็จ ทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ นะคะ การนำหลักสูตรไปใช้เนี่ย ก็จะทำให้มีโอกาสมีความประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาที่เรา ทำงานเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องไปเจอปัญหาเองก็ได้นะคะ ในหนังสือนะคะ ก็ได้รวบรวมปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้ไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นคลิปต่อไปเนาะ เรียนรู้เรื่องของปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อค่ะ